ชะโดป๊อก เป็นชะโดป๊อกนะครับไล่กัด สายไอเตะแก้คันนะครับ ตีไปตก ช่วงจังหวะตีไปตกชายหญ้านะครับตรงนู้นนะครับแล้วก็พอลากลงมาเนี่ย มันก็ไล่ไล่โฉบเลยครับนะครับติดตะขอเดียวนะครับ เป็นชะโด ติดนิดเดียวถ้าดิ้นแรงๆก็อาจจะหลุดนะครับ หมายตรงนี้นะครับก็คือเราสามารถตีขึ้นชายหญ้าได้นะครับก็ตีขึ้นชายหญ้าเลยแล้วก็ค่อยๆลากลงมานะครับมันจะ ปลามันจะไม่ค่อยระแวงนะครับเพราะว่ามันจะคล้ายๆธรรมชาตินะครับก็คือโดดโดดลงมาจากชายชายป่านะครับ อ่าก็ทำให้ปลาเนี่ยกัดได้ง่ายนะครับผมโอเคครับเตะแก้คัน เป็นเหยื่อที่ ทุยเข้าปาก <laughs> เป็นเหยื่อที่ชะโดชอบมากนะครับเนี่ยครับ โอเคครับผม เตะแก้คันขนาดเก้าเซนนะครับสุดยอดมากครับ